สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
ดังระดับโลกรถถัง จิตรเมืองนนท์ ขึ้นเวทีครึ่งปีรายได้ซื้อทองห่อทั้งตัว เพชรทรนง เพชรเฟอร์กัส แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ คนล่าสุดที่เพิ่งได้รับตำแหน่งมาสดๆร้อนๆ ในศึก ONE หนึ่งหกสาม เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ออกอาการดี๊ด๊าสุดขีดเมื่อได้รับข่าวดีจากบิ๊กบอสชาตรีสิทธิยอดธงของช่องวัน ที่แจ้งว่าจะขึ้นค่าตัวให้เท่ากับแชมป์โลก ONE ระดับซุปเปอร์สตาร์อย่างรถถัง จิตรเมืองนนท์ หลังจากโค่นบัลลังก์แชมป์เก่าฮิโรกิอากิโมโตะหอบเข็มขัด ONE กลับคืนสู่ประเทศไทยได้สำเร็จทำให้แฟนหมัดมวยชาวไทยมีความสุขกันทั่วหน้า เพชรทรนงได้รับโชคสองต่อจากบิ๊กบอสวันทันที เจ้าตัวถึงกับเก็บอาการดีใจไว้คนเดียวไม่อยู่ โดยเผยถึงบทสนทนากับบิ๊กบอสชาตรีที่ส่งตรงจากสิงคโปร์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวใจความว่าเสียงโทรศัพท์ปลายสายดังขึ้นจากสิงคโปร์พร้อมให้เปิดกล้องสนทนา เราก็นึกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยกดรับเล่นๆ โอ เอ็ม จี บอสชาตรีโทรมาหาพร้อมคำชื่นชมสำหรับผลการชกไฟล่าสุดว่าชกมวยได้ฉลาดมาก เล่นเอาทั้งตกใจทั้งดีใจกับคำพูดของเจ้านายใหญ่แถมทิ้งท้ายว่าจะขึ้นค่าชกให้เท่ารถถังและซุปเปอร์บอนขั้นต่ำ สี่ถึงหก ล้านบาทต่อไฟต์ โอ เอ็ม จี ครั้งที่สองต้องบอกว่านี่เป็นโอกาสดีของนักมวยไทยทุกคนที่จะสามารถตั้งตัวได้ชกมวยก็รวยได้คำนี้ใช้ได้จริงๆ ขอบคุณบอสชาตรีที่มอบโอกาสดีๆให้นักมวยไทยทุกคนได้มองเห็นแสงสว่างปลายทางท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online
ขอบคุณครับ